สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะเบนจัดโปรโมชั่นพิเศษวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ รอบเดียวรอบนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นอันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของทางบริษัทโดยตรง สิ่งสำคัญลูกค้าได้ใช้ของแท้สบายใจสินค้าปลอดภัยผ่านอย.มีที่จะแจ้งทุกรายการนะคะ โปรบริษัทจะลดเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเบนซ์บางรายการเบนซ์จะจัดโปรลดเพิ่มให้ลูกค้าจะได้ในราคาประหยัดขึ้นนะคะ แต่ให้สั่งเป็นรอบนั้นๆนะคะ ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็คือ Dr.JiLL หนึ่ง ขวดเนี่ย ก็คือปกติทั้งปีขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ตอนนี้บริษัท Dr.JiLL ก็จัดโปร หนึ่ง ขวด เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่โปรที่เบนซ์จะจัดเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น Dr.JiLL สอง ขวด นะคะ จะลดเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า บาท Dr.JiLL หนึ่ง บวกกันแดด สาม ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า บาทเช่นเดียวกัน Dr.JiLL หนึ่ง บวก Dr.JiLL ANTI-MELASMA สาม หลอด คือตัวลดฝ้ากระจุดด่างดำก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า บาท ยังรวมถึง ยู เอ็น ซี นะคะ แคลเซียมบวกโปรจอยเซตหนึ่งเดือนก็ให้ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า บาทเช่นเดียวกันนะคะ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Dr.JiLL Advanced Serum ขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ใช้ทั้งเช้าก่อนนอนนะคะ สิ่งสำคัญคือแห้งผิวมันผิวผสมผิวแพ้ง่ายผิวติดสารสเตียรอยด์สามารถใช้ได้เลย เหมาะกับทุกสภาพผิวคนที่มีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เพิ่มประสิทธิภาพตอนนี้เป็น Dr.JiLL Advanced ใช่ไหมคะ และลำดับที่สองที่ใช้ถัดมาก็คือ Dr.JiLL ANTI-MELASMA ก็คือเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำโดยตรงนะคะ คนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ป้องกัน สิ่งสำคัญเป็นเนื้อบางเบาไม่เหนียวเนอะหนะด้วย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือกันแดดนะคะ ตัว Melasma เนี่ยขนาด สิบห้า มิลลิลิตร ส่วนกันแดดจะมีให้เลือก สาม สูตรนะคะ ขนาด ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ เซตหนึ่งเดือนอันเนี้ยก็จะได้ Dr.JiLL Advanced หนึ่งนะคะ บวก Anti-Melasma หนึ่ง บวกกันแดด หนึ่ง ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทจะส่งฟรีนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการแค่ Dr.JiLL บวกกันแดด หนึ่ง หลอดก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้เบนซ์จัดโปรเพิ่มนะคะ ในเซตสองเดือนก็คือ Dr.JiLL หนึ่ง บวกกันแดด หนึ่ง สามารถเลือกสูตรกันแดดได้ด้วย ลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ จะอยู่ที่ สองพันสามสิบ บาทจะส่งฟรีนะคะ แล้วก็เซตสองเดือน Dr.JiLL สอง นะคะ บวก Anti-Melasma หนึ่ง บวกกันแดด หนึ่ง จะจัดโปรอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบ บาทจะส่งฟรีนะคะ ลดเพิ่มอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมากนะคะ โปรถึง เก้า ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นโปรโมชั่นบริษัทไม่มีการลดเพิ่มให้อีกนะคะ อันนี้เบนลดให้ส่วนตัวให้กับลูกค้าในไลน์จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าในไลน์เบนซี่สองสามประจำกันก็ไม่อยากให้พลาดสิทธิ์ แล้วก็ Dr.JiLL สิบ ขวดอยู่ที่ เก้าร้อย บาท แล้วก็กันแดดล้วนๆเลยนะคะ สิบ หลอด สามพัน บาท แล้วก็ Anti-Melasma สิบ หลอดก็ สามพัน บาท เช่นเดียวกันใช้สุดคุ้มไปเลยค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าล็อตใหม่ใช้ได้ยาวนานด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวสินค้าทุกตัวปลอดภัยผ่านอย.ที่จุดจ้า แล้วก็ผ่านการทดสอบต่อแพทย์ผิวหนัง แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวสำหรับ ยู เอ็น ซี นะคะ ลูกค้าบางท่านก็ถามถึงนะคะ ยู เอ็น ซี ก็คือ ยู เอ็น ซี Calcium ยู เอ็น ซี Pro Joy ก็คือคนที่มีปัญหากระดูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกข้อเข่าปวดหลังนะคะ ต่างๆ แล้วก็เพิ่มน้ำในไขข้อด้วยคนที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงพออายุเริ่มมากขึ้นจะมีปัญหานะคะ เซตหนึ่งเดือนก็จะมีของแถมหนึ่งชิ้น เซตสองเดือนก็จะมีของแถมสองชิ้นนะคะ เบนก็จัดโปรเช่นเดียวกันนะ ยู เอ็น ซี Calcium หนึ่ง บวก ยู เอ็น ซี Pro Joy หนึ่ง เนี่ย จัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า บาทเช่นเดียวกัน เฉพาะวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด นี้นะคะ แล้วก็เซตสองเดือน ยู เอ็น ซี Calcium สอง บวก ยู เอ็น ซี Pro Joint สอง นะคะ แถม Beta Gin Cordy สอง อยู่ที่ สามพันห้าสิบ บาทจะส่งฟรีนะคะ ในหนึ่งกระปุกมี สามสิบ เม็ด แล้วตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมระดับโลก สิ่งสำคัญคือปลอดภัยในระยะยาว ไม่มีสารตกค้าง เบนถึงเลือกเอามาขายนะคะ นอกจากเพิ่มมวลกระดูกแล้วก็เพิ่มน้ำในไขข้อด้วยลูกค้าจริงๆเบนแนะนำให้ลองทานดูนะ เพราะเบนแนะนำบ่อยมาก ลูกค้าประจำก็ทานอยู่แล้ว เบนว่าลูกค้าก็กลับมาสั่งใหม่ก็ถือว่า work อะค่ะ แนะนำเป็นเซตสองเดือนนะคะ เพราะว่าจะคุ้มด้วยแล้วก็ราคาประหยัด สามพันห้าสิบ บาท ใหม่ล่าสุดนะคะ Jilwink ของบริษัท Dr.JiLL เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวคอลลาเจนแหละ คนที่มีปัญหาริ้วรอย ฝ้ากระ จุดด่างดำนะคะ ก็ทานสู่ภายในสู่ภายนอก แล้วก็เป็นนวัตกรรมใหม่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เป็นโปรเปิดตัวค่ะ สองกล่อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นเซตสองเดือนเท่ากับ สี่ กล่องนะคะ เบนจัดโปรอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า บาทเช่นเดียวกันนะคะ อย่าพลาดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาพอปิดโปรโมชั่นก็จะกลายเป็น หนึ่ง กล่อง ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ปกติ หนึ่ง กล่องราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่ง กล่องเนี่ยจะมี ยี่สิบ softgel นะคะ แคปซูลนะคะ ทานวันละ หนึ่ง เม็ดก่อนอาหาร แล้วก็โปรลดน้ำหนักของบริษัท Dr.JiLL ก็จะมีอีกนะคะ ตัวนี้ก็ปลอดภัยผ่าน อย.เหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะ ก็โปรที่เป็นแนะนำก็คือเซตสองเดือนอ่ะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเซตหนึ่งเดือนก็ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปรึกษาสั่งซื้อก็ ไลน์ บี อี เอ็น แซด แซด อี วาย สองสาม โปรโมชั่น เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ไม่อยากให้ลูกค้าพลาด ลูกค้าประจำถ้า Dr.JiLL ไม่หมดก็ลองสั่งเป็นเมลัสมาหรือ Dr.JiLL หนึ่ง เมลัสมาบวกกันแดดลองลองคำนวณดูค่าใช้จ่ายเพราะว่าถือว่าลดเยอะมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ